มีลูกค้าหลายท่านนะครับ บอกว่าพี่ทวีเพชรที่ดีต้องมีใบ cer GIA เท่านั้น อันนี้ผมตอบเลยครับว่าไม่จริงครับ มันคนละส่วนนะครับ เพชรที่ดีกับ cer ที่ดีมันคนละส่วนกันนะครับ อย่างGIA นะครับ GIA เนี่ยเป็นสถาบันในการออก cer ให้เกรดหรือให้คุณภาพของเพชรนะครับ GIA เนี่ยมีหน้าที่ในการให้เกรด ไม่ว่าจะเพชรเกรดไหนมายังไงนะครับ ในห้องปฏิบัติการเนี่ยจะให้เกรดตามคุณภาพของเพชรนะครับ ไม่ว่าจะเพชรจะเป็น VS SI หรือว่าจะเป็นคุณภาพอันไหนก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตรงนี้หน้าที่ของ GIA หรือห้อง cer นะครับ ห้องปฏิบัติการต่างๆนะครับ ให้เกรดเพชร ให้คุณภาพเพชรตามคุณภาพของเพชรที่ให้มาคัดเกรดเท่านั้นนะครับ ส่วนเพชรที่ดี จะมีใบ cer หรือไม่มีใบ cer ก็ได้นะครับ เพราะ มันคนละส่วนกัน ส่วนการเจียระไน ส่วนการเจียระไนการ cutting การให้การทำขอบเพชรเจียเพชรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นส่วนของโรงงานนะครับ เพชรที่ดี อยู่ที่โรงงานอยู่ที่การเจียระไนไม่ใช่อยู่ที่ห้องแลบในการให้เกรดหรือให้คุณภาพของเพชร อยู่ที่ การเจียระไน นะฮะว่าครบองค์ประกอบ 4C อันนั้นถึงจะถูกต้องนะครับ cer เป็นส่วนของ cer นะครับ โรงงานการเจียระไนของเพชรเป็นส่วนของโรงงานนะครับ คนละส่วนกัน เพชรที่ดีมีใบ cer หรือไม่มีใบ cer ก็เป็นเพชรที่ดีอยู่วันยังค่ำนะครับ ฝากกดติดตามร้านทวีเจมส์ด้วยนะครับ